สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ Five Nights at Freddy's ภาค สี่ ครับ วันนี้มากับคืนที่ สาม แล้ว เรียกได้ว่าเราเกือบจะมาครึ่งทางแล้วนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าในคืนนี้น่าจะโหดมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยล่ะ และผมคิดว่าผมน่าจะโดน jump scare แบบจงใจ jump scare อย่างแน่นอน คงจะไม่เหมือนกับ Nightmare Cupcake ที่ผมโดนไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับ ยังไงก็เตรียมหูฟังให้พร้อม เตรียมตกใจให้มั่น แล้วเดี๋ยวไปลุยกันในคืนนี้ครับ เหมือนเดิมครับผม ผมขอสัก สองพัน ไลค์เหมือนเดิมนะฮะ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ คืนที่ สาม มาแล้ว ในคืนนี้ผมต้องกันไม่ให้ฟ็อกซี่เข้ามาใน closet หรือว่าในตู้เสื้อผ้าของผมให้ได้นะฮะ อุ้ยได้ยินเสียงฟ็อกซี่เร็วมากเลยอะมาอยู่ด้านขวาแล้วครับ ย้ายไปอยู่ด้านซ้ายละ อันนี้คือเสียงฟ็อกซี่นะครับ ย้ายไปอยู่ด้านขวาอีกแล้ว อุ้ยเร็วจัง โอ้ my god ว้าว ทำไมผมไม่ได้ยินมันมาเลยวะ มาเอาใหม่ เอาใหม่ ผมจะไม่สนฟ็อกซี่แล้ว ผมพูดเลย เอ้ย ชีก้าทำครัวอยู่นะฮะตอนนี้ ผมต้องเงียบเลยอะ บ้าเอ้ย โอเค ช่วยด้วยนะครับทุกคน อ่านั่นไงได้ยินเสียงหายใจมาแล้ว โอ้ my god คือมัน คือมัน คือมันได้ยินเสียงหายใจแล้วทุกคน แต่ว่า คือมันไม่ทันไง เข้าใจปะ คือ <laughs> นิ้วนางมันกด control ไปแล้วอ่ะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้โดนฟ็อกซี่ปั่นหัวแบบจนแบบ โอ้โห ไม่ชอบเลยว่ะ รู้สึกเหมือนโดนปั่นหัว หลัง ซ้าย หุย what ไปยังอ่ะ โอ้ใกล้ใกล้ มาแล้วน่ะ โอ้ยสองขั้นด้วย ผมตายแน่เลย มาทางขวา หุยอะไรวะ โอ้มาอยู่หน้ากูแล้วเนี่ย ซ้าย เอาเพิ่งมาด้านซ้าย น่ะ บัก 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 ฟ้า ซ้ายว่ะ เข้ามาเถอะ เข้ามาเลย หน้าบ้าอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ผมจะเล่นให้มันผ่านไปเลย เดาเองแล้วก็ได้วะ โอ้โห หลัง นานๆได้เลยอันเนี้ย มาทั้งคู่เลยจ้า ขอไล่มันไปก่อนนะจ้า ด้านหน้า ด้านหลัง ไวนะมึงอ่ะ โอ้ขวามาอีกแล้ว ไปแล้วปะ ซ้าย โอ้โหย เดินไปเร็วเหลือเกินพวกแก เอา ด้านหน้า ด้านหลัง โอเค อ้าวเวนเลย ออกไป ด้านซ้ายก็มาแล้ว ขอจัดการด้านหลังก่อน ด้านซ้าย ขวาก็มา โอ้ยขวามาแบบใกล้เลยอะ ไม่ต้องถามเยอะครับ ไปแล้ว <laughs> ถึงแม้ว่าจะบั๊กแต่ผมก็ยังฟัด อะไรวะ เออนั่นแหละชนะได้อยู่โว้ย ไม่กลัวแกหรอก สองวันจนกว่าจะถึงปาร์ตี้ งานสังสรรค์นะฮะอ้าวร้องไห้อีกแล้ว เขาเกลียด นาย ใครเกลียดอ่ะ เกิดอะไรขึ้น นายต้องลุกขึ้น ไม่เอาจะร้องไห้อยู่ตรงนี้ นายออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนแต่ว่านายต้องรีบอ่ะ โอเคงั้นไปทางซ้ายก่อนเหมือนเดิมฮะ ไม่ นายจำไม่ได้เหรอว่านายเจออะไรอ่ะ ทางออกมันอยู่อีกทางนึงรีบไป ไม่ ไม่ไม่ เออเออไปก็ได้วะ รอบนี้ไปได้ใช่ไหม อุ้ยออกมาแล้วครับ นายมีตุ๊กตา plush toy ไหม ของฉันเนี่ยคือสปริงบอนนี่ พ่อของฉันบอกว่าฉันต้องระวังในการถือตุ๊กตาตัวนี้มากๆเลยล่ะ ไม่งั้นมันจะหยิกนิ้วของฉัน เขาอะมีมือกับดักนะ พ่อพูดอย่างนั้นแหละ อ๋อ พ่อสอนว่าแบบ พ่อสอนว่า เอ้ย ระวังด้วยนะ ระวังมันจะกัดอะไรอย่างงี้นะครับ เออ ประมาณนั้นแหละ อุ้ย ใครอะ นายต้องระวังด้วยนะ ฉันได้ยินว่าพวกมันจะมีชีวิตในตอนกลางคืนด้วยแหละ น่าจะหมายถึงพวก Animatronic นะครับ และถ้านายตายเขาจะซ่อนอยู่ในตัวของนาย และไม่บอกใครเลย ทำไมนายดูน่ากังวลขนาดนี้ เจอกันที่ปาร์ตี้นะ <laughs> คือหน้าแบบร้องไห้ไง จะให้ทำอะไรได้อะ <laughs> เออ งงเว้ย ไป ไปกันต่อครับ เนียนนะเราอะคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ หัวเราะด้วยคนนี้ <laughs> นายคือเด็กที่เอาแต่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะแล้วก็ร้องไห้คนนั้นใช่ไหม <laughs> ไม่มีใครกลัวสักคน ทำไมนายต้องกลัวด้วยล่ะ อย่าเป็นเด็กไก่อ่อนได้แล้วนะ เข้าใจไหม เวรเอ้ย ก็คนมันกลัว ให้ทำไงวะ ฮะ ให้ทำยังไง ไปละ ไปทางนี้ต่อครับ เหมือนเราจะเดินทางกลับบ้านเนาะ กลับบ้านของเรากันเถอะ อันนี้ใครอีกอะ มีบอลลูนด้วยนะครับ เขาพูดว่า นายจะไปปาร์ตี้ไหม ทุกๆคนไปปาร์ตี้กันหมดเลยนะ โอ้เดี๋ยวสิ นายต้องไปไม่ใช่เหรอ มันเป็นวันเกิดของนายนี่ <laughs> อะไรวะ ฉันไม่เข้าใจเลย เอ้ย แกจะแอบอยู่ตรงนี้ตลอดไปไม่ได้นะ คือเขาอยู่ทุกที่เลยเนาะนะครับ เนี่ยตรงนี้เขาก็เห็นไหม เห็นสีเหลืองๆตรงนี้ไหม มันอาจจะใช่ก็ได้นะ โอเคไปกันต่อ ขึ้นไปข้างบนครับ อ้าว เฮ้ยเฮ้ย บั๊ก บั๊ก อ่า ไม่ใช่บั๊กหรอก คือเราต้องเดินตรงกลาง ไอ้บ้า โอเค อ๋อ ถึงบ้านแล้วครับ ระวังด้วยล่ะ ระวังอะไร ระวังอะไร นี่เปิดได้ไหม เหมือนเปิดไม่ได้เลยฮะ โอเคครับ ผมว่าพี่มันต้องมา jump scare แน่เลยว่ะ ชัวร์ อันนี้ นี่คือห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นห้องของพี่สาวไม่ก็น้องสาวเนาะ แต่ดูจากสภาพคือไม่มีใครอยู่ในห้องนี้สักคนเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วล่ะ แต่ว่าผมทำเป็นไม่รู้นะฮะ ทำเป็นไม่รู้ไปก่อนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลงไปด้านล่างกัน กลับบ้านนะครับ นั่นไง อุ้ย เอาแต่หลอกเราอยู่นั่นแหละ พรุ่งนี้ก็คืออีกวันหนึ่งนะ เอาเลยครับ หลังจากนี้มันจะเป็นตุ๊กตา plush trap นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ตัวเองโดน jump scare ดูว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค ทุกคนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไป jump scare กันดีกว่า อ้าว ไม่โดน jump scare ซะงั้นสงสัยผมเล่นมากเกินไปนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวรอคืนหน้าละกันนะครับ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวขอออกจากเกมนี้ก่อนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคืนที่สาม เรียกได้ว่าโดน jump scare หนักข้ออยู่นะฮะ แต่ว่าในที่สุดผมก็ผ่านมาได้ครับ ถึงแม้ว่ามันจะ bug ก็ตาม มันเป็น bug ที่ไม่ได้มีผลกระทบร้ายแรงขนาดนั้น ผมต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า มันจะมี bug หนึ่งที่มันเป็น bug ที่ผมมองไม่เห็นบอนนี่อ่ะ อันนั้นอ่ะยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เปิดประตูไม่ได้ก็มี คือ bug เยอะมากครับ แต่ว่าในที่สุดผมก็ผ่านมาได้ แต่ว่ายังไงซะ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามจนมาถึงคืนที่สามกันแล้ว เรามาครึ่งทางแล้วครับ ความจริงแล้วมันเกือบจะครึ่งทางด้วยซ้ำ เพราะว่าถ้าเราอยากจะรู้เนื้อเรื่องจริงๆเนี่ย มันอาจจะต้องไปคืนที่เจ็ดนะครับ หรือว่าเอาจริงๆแล้วเกมเนี้ยมันมีแปดคืนไงนะครับ ฉะนั้นผมจะพยายามไปให้ไกลที่สุด เท่าที่จะไกลได้แล้วกันเนาะ โอเคครับ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ